ตำบลทุ่งปีประกอบไปด้วย 12 หมู่บ้าน มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำวางไหลผ่าน เหมาะสำหรับทำการเกษตรตลอดทั้งปี ประชากรส่วนใหญ่ 80% ประกอบอาชีพเกษตร และรับจ้างด้านการเกษตร 37.46% มีครัวเรือนทั้งหมด 1,303 ครัวเรือน ประชากรจำนวน 3,544 คน แยกเป็นชาย 1,711 คน หญิง 1,833 คน การพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลทุ่งปีได้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2567 และได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และประกาศวาระตำบลเข้มแข็ง โดยมีภาคประชาชน ผู้นำชุมชน หน่วยงานราชการ ภาคประชาสังคม สถาบันการศึกษา ภาคเอ็นผู้นำทางศาสนา ภาคสื่อสารมวลชน ที่เป็นกลไกสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลทุ่งปีดำเนินการในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งปี ผลการพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมการบริหารจัดการตำบลอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของตำบล ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนและมีความสุข ส่งเสริมให้ประชาชนในตำบล น้อมนำศาสตร์พระราชามาสู่การปฏิบัติดังนี้ ปลูกผักสวนครัวที่ปลอดภัยสำหรับการบริโภค การส่งเสริมคุณค่าทางโภชนาการของผลผลิตในพื้นที่ในการทำสลัดและสลัดโรล เช่นข้าวโพด แครอท และถั่วแดง การทำผลิตภัณฑ์หอมพฤกษาจากหอมหัวใหญ่ ซึ่งเป็นผลผลิตหลักในพื้นที่ การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก เพื่อจำหน่ายและใช้เอง กิจกรรมส่งเสริมการเย็บหมวกจากผ้า เพื่อสร้างรายได้แก่สมาชิกในยามว่าง จากการทำการเกษตร การแปรรูปผลผลิตลำไยสด เป็นเจลลี่ลำไย เพื่อเสริมสร้างรายได้ในชุมชน การรวมกลุ่มเพาะเชื้อเห็ดนางฟ้า นางรม เพื่อเสริมสร้างรายได้แก่สมาชิกกลุ่ม ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมัก เพื่อลดต้นทุนการผลิต และผลิตเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ ส่วนใหญ่มาจากการประกอบอาชีพทางการเกษตร ได้แก่ ทำไร่ ทำนา ทำสวน ปลูกผัก ที่เหลือประกอบอาชีพส่วนตัวและรับจ้าง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ลำไย คะน้า การปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมส่งเสริมการออม โดยยึดหลักคุณธรรม 5 ประการ ด้านความสามัคคีปรองดอง ในรอบปีที่ผ่านมาตำบลทุ่งปีได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของตำบล ในการทำความสะอาดบริเวณวัด และล้างห้องน้ำตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และกิจกรรมพัฒนาถนนหนทางในพื้นที่หมู่บ้านตำบล ความสามัคคีในชุมชน มีกิจกรรมสาธารณะทำสะพานไม้สำหรับข้ามไปมาหาสู่ในชุมชน และกิจกรรม ซ่อมสร้างและทำความสะอาดวัด เนื่องจากได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตย ในกิจกรรมสาธารณะ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เช่น การจัดเวทีประชาคม จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตย ส่งเสริมให้ประชาชน ปฏิบัติตามสิทธิหน้าที่พลเมือง โดยไม่เห็นแก่อามิสสินจ้าง ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด มีผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งร้อยละ 73.66 ด้านการปลอดอบายมุขปลอดยาเสพติด ส่งเสริม ป้องกัน ลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติดทุกชนิด ส่งเสริมการออกกำลังกายและแข่งขันกีฬาเยาวชน ระดับตำบลเป็นประจำทุกปี มีการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการตั้งจุดตรวจ และออกลาดตระเวน มีการค้นหาผู้เสพเพื่อเข้ารับการบำบัด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลจปท ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลอื่น ๆ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชน มีการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยชุมชน มีการบูรณาการความร่วมมือด้วยแผนพัฒนาตำบล มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การวิเคราะห์วางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ตำบลทุ่งปี ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลจปทในการวางแผน แก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ ได้จัดทำแผนพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับหมู่บ้าน ในการพัฒนาตนเอง และแก้ไขปัญหาความยากจน กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด มีการจำแนกครัวเรือน และบูรณาการการทำงาน และงบประมาณกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ โดยทีมพี่เลี้ยง โดยใช้กระบวนการ 4 ท ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร ทางออก ด้านแหล่งเงินทุนในชุมชน มีการสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนชุมชนในตำบลทุ่งปี ให้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลดังนี้ กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน 11 กองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 8 กลุ่ม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน 12 กองทุน กองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 7 กองทุน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีการร่วมกลุ่มผลิต กลุ่มแปรรูป และกลุ่มตลาด ที่สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้ โดยการบริหารงานกลุ่ม โดยใช้หลัก 5 กดังนี้ กลุ่มผ้าทอมือบ้านทุ่งปี หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งปี กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มลำไยแปลงใหญ่ตำบลทุ่งปี กลุ่มเพาะเชื้อเห็ดนางฟ้านางรมบ้านพันตน กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์บ้านริมวาง กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านหนองป่าคา มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ ตำบลทุ่งปีมีการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน พัฒนาหมู่บ้านในตำบลให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 9 หมู่บ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ มีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจำนวน 5 แห่งได้แก่ แปลงของนายเกรียงไกรสุยะ บ้านปางขี้เหล็ก มีฐานการเรียนรู้ การบริหารจัดการน้ำ การเลี้ยงปลา การปลูกไม้ 5 ระดับ การปลูกพืชผักสวนครัว แปลงของนายเรือนบุญเย็น บ้านหนองเย็น มีฐานเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำ การปลูกไม้ 5 ระดับ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงเป็ด และการเลี้ยงไก่ไข่ แปลงของนายธนวัฒน์สุรินตะ บ้านพันตน มีฐานเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำ การปลูกไม้ 5 ระดับ การเลี้ยงปลา การประหยัดต้นทุน แปลงของนางโสพินล่าดี บ้านทุ่งปี มีฐานเรียนรู้ การบริหารจัดการน้ำ การปลูกไม้ 5 ระดับ การเลี้ยงปลา ประหยัดต้นทุน แปลงของนางนงนุชศรีสมเพชร บ้านทุ่งปี มีฐานเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำ การปลูกไม้ 5 ระดับ และการปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ การจัดทำฝายชะลอน้ำ การซ่อมแซมถนน โดยใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น การจัดทำเสวียนรอบต้นไม้ เพื่อเก็บใบไม้ สามารถย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้ ช่วยลดการเผาในช่วงฤดูแล้ง และยังช่วยให้ความสะอาดและสวยงาม การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ตำบลทุ่งปี ได้ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งทุกครัวเรือน และจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน บางหมู่บ้านมีบริการจัดเก็บขยะไปทิ้งให้กับครัวเรือน การดำเนินงานด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมดังนี้ การฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับสู่สภาพเดิม เช่น การปลูกป่าทดแทน การเฝ้าระวังและดูแลป้องกัน ไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย เช่น การเฝ้าระวังการทิ้งขยะ สิ่งปฏิกูล ลงแม่น้ำลำคลอง การจัดทำแนวป้องกันไฟป่า เป็นต้น ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้จำนวน 5 แห่ง มีศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และกล้าไม้ให้กับคนในชุมชนและผู้สนใจ